พีเค ปิยวัฒน์เปิดใจพูดถึงอดีตภรรยาแบบนี้หลังประกาศลาขาดจากสาวเวียดนาม จากกรณีพีเค ปิยวัฒน์ดีเจพิธีกรดังออกมาเคลียร์ปมดราม่าถูกจับตาไปอยู่โรงแรมเดียวกันกับโจลี่เหงียนนางแบบสาวเวียดนามที่เกาะสมุยโดยพีเคยืนยันไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันแต่ฝ่ายหญิงลงภาพและแท็ก location ตามทั้งยอมรับว่าเห็นโพสต์ฝ่ายหญิงอยู่ใกล้ได้เดินไปหาทันทีแต่ไม่เจอก่อนทักไปถามฝ่ายหญิงได้คำตอบมาว่าอยู่ที่สมุย3 อาทิตย์ก่อนแต่เพิ่งมาลงภาพ ซึ่งดีเจดังตั้งคำถามว่าทำเพื่ออะไรให้ตนเองโดนด่านั้นล่าสุดวันที่ 9 พฤษภาที่ผ่านมาสำนักข่าวดังต่อสายตรงหาหนุ่มพีเคเพื่อสอบถามถึงประเด็นร้อนแรงดังกล่าวงานนี้เจ้าตัวได้เปิดใจแบบหมดเปลือกและยังมีช่วงหนึ่งที่พีเคได้เอ่ยถึงโยเกิร์ตโดยได้บอกว่าอาการของคน hurt หรอสภาพจิตใจถึงได้เป๋มากใช่ครับผมไม่ปฏิเสธเลยว่าตอนนี้ผม hurt อยู่ด้วยความที่เขาน่ารักมากผมฝากความหวังไว้ว่าถ้าต้องหย่าคนนี้น่าจะใช่แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าคนนี้ไม่ใช่วงเล็บถามว่าถ้าเขามาขอโทษล่ะณวันนี้คือไม่ตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ออกมาพูดวันนี้อยากให้เคลียร์ว่าเรื่องโจลี่จบแล้วไม่เอาแล้วผมกลัวแล้วถ้าเขาจะมาแรงขนาดนี้วงเล็บหัวเราะและยังพูดอีกว่าจากนี้ไปผมก็จะกลับไปทำงานและถ้าคุณโยเกิร์ตณัฐชาจะกลับมาคุยกันใหม่หรือไปเจอใครคนใหม่ก็อีกเรื่องหนึ่งแม้พีเค ปิยวัฒน์ก็พูดเต็มปากเลยนะคะว่าฝากความหวังไว้ที่โจลี่นะคะแบบนี้คิดว่ายังไงคุณโยเกิร์ตก็คงไม่กลับมาแน่นอนค่ะและความคืบหน้าของเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นช่องข่าวสีสันข่าวดาราจะนำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามและรับชมกันใหม่นะคะ